สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ภายในงาน TFBO ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเขาเป็นงานแฟรนไชส์ระดับประเทศค่ะ ซึ่งรวมตัวแฟรนไชส์มากกว่า 200 แบรนด์ค่ะ จัดตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 14 กรกฎาคม 2567 ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกท่านไปชมค่ะ แบรนด์ที่เขากำลังมาแรงที่สุดกันในตอนนี้ ซึ่งก็คือแบรนด์แฟรนไชส์ชาไข่มุก .com นั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะ แบรนด์ของเขาไม่ได้มาเพียงแค่แบรนด์เดียว เขายังพาแบรนด์น้องใหม่ของเขา ซึ่งเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ชาไข่มุก snowcone มาด้วยนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันภายในงาน TFBO กันได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ เอาละค่ะทุกท่าน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบูธของชาไข่มุก .com กันแล้วค่ะ ซึ่งเห็นด้านนี้นะคะจะเป็นชุด kiosk ค่ะ แบรนด์ของเราค่ะเป็นชาไข่มุก .com ค่ะ ราคาชาไข่มุกเริ่มต้นเพียง 20 บาทเท่านั้น และที่สำคัญไข่มุกนะคะ ฟรีไปเลยทุกๆแก้ว โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มมากค่ะ และแฟรนไชส์แบรนด์นี้ค่ะ เขายังมีเมนูให้เลือกมากกว่า 47 เมนูกันเลยทีเดียวสำหรับแพ็กเกจด้านนี้นะคะ เพียง 48,900 บาท ราคานี้นะคะ พร้อมอุปกรณ์นะคะ เปิดร้านอีกจำนวน 92 รายการ และยังมีวัตถุดิบตั้งต้นนะคะอีก 500 แก้ว และเครื่องซีลกึ่งอัตโนมัติให้อีก 1 เครื่องค่ะ และเมนูสุดพิเศษของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็น cheese drink นะคะ ชาพ่นไฟและชาผลไม้ก็มีด้วยเช่นกันค่ะ หากคุณลูกค้าท่านไหนค่ะ ที่กังวลว่าไม่มีประสบการณ์ในการทำงาน หรือว่าประสบการณ์ในการชงจะทำยังไง ไม่เป็นไรค่ะ เรามีเทรนเนอร์นะคะที่จะช่วยสอนวิธีการทำให้กับคุณลูกค้าไปจนถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ มามอบให้และคูปองส่วนลดพิเศษสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่เป็นสมาชิกชาไข่มุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบรนด์น้องใหม่ของชาไข่มุก .com นั่นก็คือแฟรนไชส์ชาไข่มุก snowcone ของเรานั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเพิ่งมาเปิดตัวในงานนี้เป็นครั้งแรกค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าจุดเด่นของแบรนด์นี้นะคะเขาคือเมนูน้ำเลมอนค่ะราคาถูกที่สุดในประเทศไทยราคาเท่าไหร่นี่เลยค่ะเริ่มต้น9บาทเท่านั้นและยังไม่พอนะคะเขายังมีเป็นบิงซูโคนค่ะน้ำแข็งใสสไตล์ญี่ปุ่นราคาไม่ถึง20บาทต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ถึง20บาทนะคะเริ่มต้น19บาทนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหมันถูกมากราคาแบบจับใจมากเลยค่ะทุกคนหากคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเป็นแฟรนไชส์ Chakaimuk snowcone ค่ะเราก็มีแพ็กเกจนะคะราคาเริ่มต้น 358,000 บาทค่ะราคานี้นะคะพร้อมกับหาทำเลในการเปิดร้านให้ด้วยค่ะเรามีอุปกรณ์นะคะแล้ววัตถุดิบพร้อมขายให้กับคุณลูกค้าเช่นกันค่ะหากคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่กังวลในการชงค่ะหรือว่าวิธีการทำไม่ต้องกังวลค่ะเพราะเรามีเทรนเนอร์ค่ะมืออาชีพไปสอนให้กับคุณลูกค้าจนถึงหน้าร้านกันเลยค่ะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจในแบรนด์ของเราไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์นะคะชาไข่มุก .com หรือ Chakaimuk snowcone ค่ะหรือโปรโมชั่นประจำเดือนก็สามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางได้เลยค่ะเพียงพิมพ์คำว่าชาไข่มุก .com ค่ะหรือคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจจะปรึกษานะคะสอบถามเกี่ยวกับฝ่ายขายโดยตรงเราก็มีเช่นกันค่ะเพียง add ไลน์นะคะ @ Chakaimuk ค่ะก็สามารถทักเข้าไปสอบถามกับพี่ๆพนักงานของเราได้เลยนะคะหรือคุณลูกค้าท่านไหนค่ะที่ซื้อแฟรนไชส์ไปจากเราแล้วสนใจที่จะซื้อวัตถุดิบนะคะสามารถโหลดแอปกันได้เลยค่ะเพียงโหลดแอปชาไข่มุกเราก็สามารถสั่งสินค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยค่ะในนั้นนะคะก็จะมีสินค้า flash sale ค่ะและสินค้าโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้าสินค้าแบบยกลังเราก็มีเช่นกันค่ะยังไงก็ฝากแฟรนไชส์ชาไข่มุกของเราไว้ด้วยนะคะเป็นแฟรนไชส์ขายขาดค่ะไม่มีข้อผูกมัดไม่มีการเก็บรายเดือนรายปีขายง่ายขายไวกำไรดียังไงก็ฝากน้องหมีของเราไว้ด้วยนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวยังไงเราก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย